บรรยากาศช่องตาอูครับพี่น้อง ตลาดขายเห็ดคึกคักครับมื้อนี้ ที่ว่าเอิ้นว่าคึกคักก็บ่เชิงครับ มีแต่แม่ค้าครับ แม่ค้าหลายกว่าลูกค้า แปลงสามนี่แม่ค้าอยู่สองส่วน หนึ่งส่วนเป็นลูกค้าครับ เห็ดปวกโล400ครับ เห็ดเผาะต่ำสุดโล50 บาท บางเจ้า40ก็มีครับ ป๊าดโถแม่ค้าคืองามแท้ แม่ค้าขายโลจักบาท
โลละ50 บาท
โลละ50 บาท จะขายดีอยู่บ่
บ่ทันได้ขายพอโลอยู่
น้องอยู่บ้านไหน
บันเฮียง
บ้านเหียง สาวบ้านเหียงครับ จักอ้ายอยู่บ่เนี่ย เคยเบิ่งบ่
บ่จ้ะ
ใส่ละเบิ่งแหน่
อ่อนๆเนาะ
เห็ดคือหลายแท้มันไปเอาไสล่ะมา
หลาย
บ่ได้ซื้อซอยเด้ โฆษณาให้ เนาะ แม่ค้าคนงาม ตอนนี้กำลังคึกคักครับ อันนี้ว่าแม่ค้าทั้งนั้นบ่นี่ บักนัดครับบักนัด
ฮะ แม่นบ่
นี่บอกคนงามเมื่อกี้
คือบ่ได้มา
พ่ออยู่ไทยมันเด้นี่
แม่นบ่สบายดี
สบายดี อยู่บ้านไหนบ้านเหียงนี่บ่
โดยอยู่เฮียง
สาวบ้านเหียงครับสาวบ้านเหียงมีแต่ผู้งาม สิไปเป็นเขยบ้านเหียงอยู่เด้นี่
เอาส่งก็มาอยู่แล้วเนาะ
หาไอติมครับพอมันขายดีแห้ง
เดี๋ยวเราบ่มีคนไปเราก็สิมาขายอยู่
เมื่อละครับ เดี๋ยวอะไรตั้งแต่พี่มาเบิ่งพี่น้อง เฮ็ด
สองตัวนี้
เห็ดปัวอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังก็แม่
เฮ็ดผึ่ง
เห็ดเพิง
เฮ็ดผึ่งข้าม
เห็ดเพิงคล้ายๆเห็ดตับเต่า ดอกใหญ่ๆเลยครับ เห็ดเพิงเห็ดเพิงข้าวปุ้นก็มีขาย แม่ค้ากำลังแซ่บ กินข้าวไปนำขายของไปนำ
ซื้อเฮ็ดซอยได้นี่
เบิ่งล่ะคือฝนคือบ่ตกคืออัน กลางร่มเลยร้อนเนาะ ที่โน่นมีครับ
เฮ็ดพอเด้อพอฝายพอนางเด้อ
เห็ดเผาะคนงามใส่แมส แม่นทั้งนั้นครับ
เขียดบ่ค่ะ
โอ้เขียด เบิ่งนี่เด้อเขียดมันตายคัดออกบ่
จะได้มันตายคัดออก
คัดที่โตมันได้ตายคัดออก เบิ่งเอาครับเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับพี่น้อง ตลาดเห็ดเผาะ โล50 บาท80 บาท ราคาส่งก็ต่อเอาครับ45 40แล้วแต่ครับ
ไปซื้อผักสูไปกิน
โอ้ทางนี้ก็แม่น
อาจจะหัวหน้าว่า ซื้อแล้วจังมาอามาเฮ็ด
ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ คอมเมนต์กันมาหลายๆครับ
ยางไปยางมาแต่เอาสิ
โอ้ย สิให้ข้อยซื้อเห็ดบ่
เฮ็ดจอย
ถือเมื่อจั่งใด
มึงเนี่ยเป็นยัง
โอ้ บ่ไหวดอก <laughs> มันเปรี้ยว บ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
โต๊ะจะละโต๊ะนี่เอง
บ่ กินให้เบิ่งล่ะ โอ้เนาะจิ้มเกลือเนาะ
มันอยากออกมันหวานนำจังมาสิ
มาซิมก็ซิม โลหนึ่ง พี่น้องครับมะข้อครับ หวานเลย
เฮ็ดนะจ้าเด้อ
หวานอีหลี เอาอยู่เดียว ขอบคุณหลาย